ดีค่ะ รถกระบะมือสอง Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สาม แซด หนึ่งจุดหก รถยนต์ปี ศูนย์หก ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กันแดดกันฝนคุ้มๆนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เอกสารเล่มครบพร้อมโอนนะคะ ทุกท่านภาษีไม่ขาดค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาทโคตรถูกค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีความร้อนนิ่งๆ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ บอดี้ หน้า ท้าย เดิมๆ สีรอบคันยังสวย ยังดูดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งสี่บาน กระจกขึ้นลงครบทั้งสี่บานนะคะ ปรับข้างก็ไฟฟ้าใช้ได้ค่ะ เพลงมีฟังค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อนัดรถทดลองขับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ